สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งครับการ เหตุการณ์เฮ็ดงานเนาะ หลังจากที่ ปลูกมาได้ระยะหนึ่งครับมื้อนี้ก็ได้ทำการเก็บ ผลผลิตแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวแล้ว นี่ครับผักโมโรเฮยาครับมื้อนี้มาตัดมือแรกครับ เป็นไดอ้ายมื้อนี้ ฮ้อนบ่มื้อเนี่ย
ฮ้อนครับบ่ทันฮ้อนดอกแดดยังบ่ทันมี
<laughs> เข้าแต่เช้าจังหน่อย นี่แหละครับผักโมโรเฮยานะครับในคลิปที่แล้วก็ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับการปลูก มื้อนี้ก็ได้ตัดแล้วได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ งามงามพี่น้อง นี่ ใส่ตะกร้าแล้วก็ไป แพ็คอยู่ในบ้าน
คือคนตัดอะ ลวงๆ ยาวๆ
นี่พี่น้อง สวยงามครับวันนี้ นี่นุ่ม ฮ้อนบ่ครับ
ครับ ต้องมาเฮ็ดเบิ่งครับจังสิรู้ครับ
<laughs> ครับผมสู้ๆครับ เป็นไงครับทั้งนั้นอ่ะ
สบายดีไทยแลนด์
<laughs> นี่แหละครับการให้การให้งานเนาะอยู่เมืองนอกครับพี่น้องครับ บรรยากาศบรรยากาศ วันนี้มาเก็บผัก
ผักสวย
เก็บง่ายอยู่ครับพี่น้องครับ ต้นใหญ่ต้นงามต้นอัวดี นำออก
ผัดไทยครับ
แจ่วป่นแซ่บบ่คือนี่เคยกินบ่
มีแต่เอาเผ็ดใส่ อ่อมครับ
<laughs> ใส่ออมติ
ใส่อ่อม
ผักใส่ออมพี่น้อง คนมันเคยกินเนาะผักใส่ออม ลักษณะการตัดเอาตัดให้เพิ่น
ตัดให้มัน อันนี้คือตัดประมาณให้มันได้ขนาดค่ะ แต่ว่าที่ตัดออกจากลำต้นนี่ต้องตัดยาวเพราะว่าเพื่อให้ กิ่งต่อไปให้มันใหญ่ตัดออกมาก่อน นี่เอาอีหลีกับประมาณเท่านี้ค่ะ
ใส่ถุง
บอกไหม บอกไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะบรรยากาศเฮ็ดงานการเฮ็ดงานน่ะ เดือนละแสน หลังจากเขาเฮาเก็บมาแล้วก็มาแพ็คในบ้านพี่น้อง ได้แล้ว มาเฮ็ดนำกันครับ มาล้างเงินเย็นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศการแพ็ค
どこでわからないよ。
わかんない。場所どこで
あなた、機会わからないです。
毎回毎回ちょっとずつ違うんです。
ได้แล้ว
どこへ、どこで。
เอาละครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ การตัดผักเนาะมื้อนี้เนาะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องครับ การเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยู่ต่างเมืองต่างแดน รายได้ก็พอฟังอยู่ดอกครับ พออยู่ได้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ มื้อหน้าก็สิให้พี่น้องได้รับชมหยังอีกก็โปรดติดตามนะครับพี่น้องครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ